บทความ YouTube ที่ดีที่สุดสำหรับปี 2026 เกี่ยวกับ เฟส 2 และ 3 นี้จะพาคุณเข้าสู่โลกของนวัตกรรม เทคโนโลยีและพัฒนาการที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ ที่ที่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เป็นเพียงทางเลือก แต่กลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ปี 2026 คือช่วงเวลาที่โลกก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในหลายภาคส่วน และเฟส 2 และ 3 กลายเป็นหัวใจสำคัญขององค์การพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการสื่อสาร การพัฒนาเมืองอัจฉริยะพลังงานสะอาดและระบบอัตโนมัติทุกอย่างล้วนมีความเชื่อมโยงกันในเฟสใหม่เหล่านี้เฟส 2 เป็นช่วงที่เน้นการขยายระบบพื้นฐาน ปรับโครงสร้างและนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในชีวิตประจำวัน ในขณะที่เฟส 3 คือขั้นตอนที่ทุกอย่างเริ่มลงตัว เชื่อมโยงทุกภาคส่วนเข้าหากันแบบไร้รอยต่อ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการที่เฟส 2 และ 3 ไม่ได้จำกัดเฉพาะแค่ภาครัฐหรือองค์กรใหญ่ แต่ยังเปิดโอกาสให้คนธรรมดาอย่างเราได้มีบทบาทมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเข้าร่วมในระบบเศรษฐกิจดิจิทัล การใช้พลังงานแสงอาทิตย์ภายในบ้าน การเรียนรู้ด้วย AI หรือการเดินทางด้วยระบบขนส่งอัจฉริยะ ทุกสิ่งกลายเป็นเรื่องธรรมดาในโลกใหม่ที่เชื่อมโยงกันด้วยข้อมูลและเครือข่ายที่ทรงพลัง ในช่วงเฟส 2 ประเทศต่างๆ เริ่มลงทุนหนักในโครงสร้างพื้นฐานที่สามารถปรับตัวได้อย่างยืดหยุ่น เมืองใหญ่ถูกเปลี่ยนเป็นเมืองอัจฉริยะโดยใช้ IoT 5G และระบบคลาวด์การเดินทางกลายเป็นเรื่องง่ายดายด้วยยานพาหนะไฟฟ้าและระบบไร้คนขับที่สามารถตอบสนองการจราจรแบบเรียลไทม์ โรงเรียนเริ่มเปลี่ยนบทเรียนมาอยู่ในโลก VR ทำให้การเรียนรู้กลายเป็นเรื่องสนุกและเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ในเฟส 3 การเปลี่ยนผ่านจากยุคเทคโนโลยีใหม่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมชีวิต ผู้คนใช้ชีวิตร่วมกับ AI แบบไร้รอยต่อระบบสาธารณสุขสามารถตรวจวินิจฉัยผ่านอุปกรณ์สวมใส่ได้อย่างแม่นยำ เศรษฐกิจถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูลและพลังงานสะอาด ธุรกิจเล็กสามารถแข่งขันได้ในระดับโลกผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ฉลาดและปลอดภัย สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดเจนในเฟส 2 และ 3 คือการที่ข้อมูลกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ความสามารถในการวิเคราะห์และตัดสินใจจากข้อมูลจริงในเวลาจริงกลายเป็นเครื่องมือสำคัญของทั้งภาครัฐและเอกชน ตั้งแต่ระบบบริหารเมืองไปจนถึงการเกษตรแม่นยำ เทคโนโลยีอย่าง Machine Learning และ Blockchain กลายเป็นพื้นฐานขององค์การตัดสินใจและการจัดการ ในขณะเดียวกันความปลอดภัยทางไซเบอร์ก็ถูกยกระดับขึ้นอย่างมากมายเฟส 3 ไม่ใช่แค่การนำเทคโนโลยีมาใช้แต่เป็นการทำให้เทคโนโลยี ปลอดภัยโปร่งใสและเป็นธรรม ยิ่งขึ้นระบบ AI ต้องผ่านการตรวจสอบด้านจริยธรรม แพลตฟอร์มออนไลน์ต้องสามารถควบคุมข้อมูลส่วนตัวได้อย่างโปร่งใส และประชาชนมีสิทธิเข้าถึงเทคโนโลยีอย่างเท่าเทียม ในภาคพลังงานเฟส 2 เป็นช่วงขององค์การเปลี่ยนผ่านสู่แหล่งพลังงานหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์กังหันลมหรือระบบจัดเก็บพลังงานอัจฉริยะ ขณะที่เฟส 3 มุ่งสู่การพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน พลังงานถูกบริหารผ่านระบบอัตโนมัติที่ควบคุมโดย AI ทำให้ทุกครัวเรือนสามารถผลิตและแบ่งปันพลังงานได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งจุดสำคัญคือการที่ทั้งสองเฟสนี้ทำให้ผู้คนเริ่มกลับมามองเห็นคุณค่าของชีวิตที่เชื่อมโยงกัน ทั้งทางเทคโนโลยีและสังคมความร่วมมือและความเข้าใจระหว่างมนุษย์กับเทคโนโลยีกลายเป็นเรื่องจำเป็น เมืองไม่ใช่แค่สถานที่อยู่อาศัย แต่เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ผู้คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ปี 2026 จะถูกจดจำว่าเป็นจุดเริ่มต้นของ ยุคเชื่อมโยงใหม่ ที่มนุษย์ไม่ได้เพียงแค่ใช้เทคโนโลยี แต่ใช้ชีวิตไปพร้อมกับมันอย่างชาญฉลาดและมีความหมายเฟส 2 และ 3 คือเครื่องยนต์ที่ผลักดันโลกไปข้างหน้า ไม่ใช่ด้วยความเร็วเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยความลึกของวิสัยทัศน์และความยั่งยืนในทุกด้าน ในตอนท้ายของบทความนี้เราอยากชวนคุณตั้งคำถามว่า เราพร้อมหรือยัง กับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจะเป็นเพียงผู้ตามหรือเราจะเป็นผู้นำในอนาคตอันใกล้นี้ เพราะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนโลกในปี 2026 และเฟส 2 และ 3 กำลังมาถึงแล้วแอลมันกำลังเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเราอย่างเงียบๆแต่ทรงพลังที่สุด